สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยารัตน์ พรหมเกิด รหัส 002 นะคะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือชื่อเรื่องเข็มทิศพิชิตความก้าวหน้าในที่ทำงานนะคะ ผู้แต่งนะคะจะเป็นกัญญาวี หนังสือเล่มนี้ก็จะมีทั้งหมด 160 หน้านะคะ หนังสือเล่มนี้จะนำเสนอเรื่องของการบริหารคน บริหารงานและเข็มทิศเพื่อพัฒนาการทำงาน และลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการทำงานเพื่อก้าวไปสู่ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเล่าเนื้อหาคร่าวๆในหนังสือเล่มนี้นะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันค่ะ
บทที่ 1 นะคะ สร้างงานเพื่อเรียนรู้และเพื่อมีชีวิตที่ดี การเรียนรู้ของคนเรานั้นเกิดขึ้นได้จากหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จากการฟัง การอ่าน การสังเกต หรือพูดคุยซักถาม แต่การเรียนด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ ก็คงไม่ได้ผลดีเท่ากับการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ การทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่จะต้องมีการเรียนรู้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ต่างจากสมัยเด็กๆ ที่เราต้องเรียนหนังสือในชั้นเรียน เพียงแต่มีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้น ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยไหนหรืออายุเท่าไหร่ ก็ยังคงเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ บทที่ 2 นะคะ เรียนรู้การบริหารเวลาที่มีให้ได้ประโยชน์สูงสุด ใน 1 วันคุณมีเวลา 24 ชั่วโมงสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องของการทำงาน ยิ่งการใช้ชีวิตของคนเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและวุ่นวาย อาจทำให้เวลาที่มีอยู่อาจจะไม่เพียงพอ เพราะนอกจากหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบในแต่ละวันแล้ว ยังต้องเสียเวลาไปกับการเดินทาง อันแสนจะติดขัดไปอีกด้วย ทำให้เวลาที่มีน้อยอยู่แล้วนั้นยิ่งลดน้อยลงไปอีก ถ้าใช้อย่างไม่ถูกวิธี ก็จะยิ่งทำให้เวลาเหล่านั้นสูญเปล่าไปมากขึ้น ถ้าเทียบกับสิ่งต่างๆ ที่ต้องทำเวลา 24 ชั่วโมง อาจจะดูไม่มากนัก แต่ก็ไม่น้อยจนเกินไปที่จะต้องทำอะไรได้อย่างคุ้มค่า ลองสังเกตดูผู้คนรอบๆ ตัวคุณดูว่าทำไมพวกเขาถึงเหลือเวลา ไปทำอะไรอย่างอื่นได้มากมาย ทั้งๆที่คุณและเขาก็มีเวลาเท่าๆกัน เวลาเปรียบเหมือนกับของมีค่า ยิ่งเรารู้ค่าของเวลามากเท่าไหร่ ก็ย่อมยิ่งเก็บเกี่ยวประโยชน์จากการใช้เวลามากขึ้นเท่านั้น จำไว้เสมอว่าคนเราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน เทคนิคการบริหารเวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใช้ชีวิตของเราแตกต่างและประสบความสำเร็จได้นั่นเอง บทที่ 3 นะคะ เรียนรู้การซื่อสัตย์ต่อตนเองในช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ หลายครั้งในการทำงานคุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ยากบ้างง่ายบ้าง สลับกันไป การมีอำนาจในการตัดสินใจคล้ายๆกับการเป็นผู้นำในอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่มีใครที่จะเป็นผู้ตาม หรือผู้รับคำสั่งไปตลอดชีวิต ดังนั้นคุณควรรีบเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำในการตัดสินใจบ้าง การตัดสินใจแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะทำให้หลายคนยังไม่รู้สึกเชื่อถือมากพอ ถ้าคุณมีคำอธิบายและสามารถพูดคุยถึงเหตุผลแต่ละข้อ จะทำให้พวกเขาเข้าใจถึงการตัดสินใจของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณมีความจริงใจและซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้ย่อมสื่อสารไปยังผู้อื่นได้อย่างแน่นอน และพวกเขาจะต้องเข้าใจในการตัดสินใจของคุณ รวมไปถึงการให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดี
ก็มีประมาณนี้นะคะ ที่เราได้พูดคร่าวๆกันไป แล้วก็จะมีข้อคิดด้วยนะคะ ข้อคิดนะคะ บางครั้งความผิดพลาดอาจจะทำให้เราได้ทำงานได้ดีกว่าเดิม คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานนะคะล้วนแล้วแต่เคยพบกับความผิดพลาดและล้มเหลวมาก่อนด้วยกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขากลับมาพบกับความสำเร็จได้เนี่ย ก็เป็นเพราะเขารู้จักเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและความล้มเหลวที่ผ่านมานั่นเอง ถึงแม้ว่าคุณสามารถเรียนรู้ได้จากความผิดพลาดก็จริง แต่ก็อย่าลืมว่าการทำผิดพลาดบ่อยๆเนี่ยค่ะ จะทำให้คุณดูเป็นคนที่ไม่มีความสามารถในสายตาผู้อื่นเลย และอาจไม่รับการให้อภัยอีก ถ้าหากยังคงทำผิดพลาดบ่อยๆเนี่ย เพราะเท่ากับว่าคุณน่ะไม่ได้เรียนรู้ใดๆ จากความผิดพลาดที่แล้วมานั้นเลย ก็จบไปแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะช่วยสอนในเรื่องการทำงาน การใช้ชีวิตในการทำงานเป็นผู้นำนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปตามอ่านกันได้เลย หนังสือเล่มนี้ เข็มทิศพิชิตความก้าวหน้าในที่ทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ